ใคร ใคร ฮะนั่น
เดี๋ยวดูตับตับเดี๋ยว
ก๊าบก๊าบอยู่ไหน
เดี๋ยวดูตับตับ
ก๊าบก๊าบไหนก๊าบก๊าบ
ตับตับ
มีแต่กีกีเหรอนี่ ไม่มีก๊าบก๊าบหรอกนี่กีกีใช่ไหม
ดีดี
ไหนกีกียกมือขึ้น
ดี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 
เดี๋ยว เต็มเบ้าตาเลยไอ้กีกี
เจ๊จีเจ๊จี
เจกี
นี่แหละคือเจ๊จี
งูสวกตาข่อย
หมายว่าเขาปวดตายกับอันโดนหนึ่ง
เป่าให้พ่อเลยมา เป่า เป่าให้หน่อย
ไม่
เป่าให้พ่อหน่อยค่ะ
ไม่
เจ๊จีสวยไหม
เจดีสวย
เดี๋ยวรูปให้รูปแป้งให้หน่อยรูปแป้งให้เจ๊จีหน่อย
ไม่ ไม่
เจ๊จี อันนี้เจ๊อะไรนี่ อยู่ข้างหลังเนี่ย
เดดี
เจ๊อะไร
แม่
เจ๊แม่ เจ๊แม่ เจ๊ออฟ เจ๊ออฟหรือแม่ออฟ
แม่ออฟ
เจ๊
แม่ออฟ
เจ๊เจ๊
แม่ออฟ
แม่เจ๊
แม่ออฟ
กางเกงสวยจังใครซื้อให้กางเกงใครซื้อกางเกงให้เดี๋ยวผมกดนะ นาน
จีเรื่องผมแห้งบ่แห้งบ่แห้ง
จุบนะ